สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง พบกับบ่าวหมีคือเก่า มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า พอมีเวลาว่างก็สิออกมาซุมื้อแหล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่ช่างหายไป 4 มื้อ มื้อนี้มื้อแรกช่างหังก็มาเฮ็ดเฮือนให้ แต่ว่าเจ้อำมรากากีเพิ่นสิเตรียมหยัง อาหารเพลอาหารเที่ยงให้ช่างกิน มาเบิ่งนำกัน เพราะว่ามันได้เวลาการเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้ช่างเรียบร้อยแล้ว เจ้กำลังเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้ช่างกิน มื้อนี้นำเสนอเมนู
โดยสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ ทั้งใกล้และไกลจ้า แกงเที่ยงจ้า แกงหน่อไม้ใส่เที่ยงให้ช่างกินพี่น้อง ก็สิบ่ว่าแต่ช่าง แล้วก็สิบ่มีแต่ช่างพร้อมนะ
เบิดสุคน ญาติพี่น้องเจ้าของ แกงหน่อไม้ซุมกันมื้อนี้พี่น้อง
ซุมกันแซ่บแท้แน่นอนเลยจ้า
หน่อไม้ก็เป็นอาหารยอดฮิตของบ้านเฮา หน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะ เป็นอาหารหลักก็ว่าได้ ถ้าผู้ใดทำธุรกิจนี่นะขายดิบขายดี หน่อไม้นะป่งนำแทบบ่ทัน เขาเจ้าปลูกขายกิโลละ 60 บาท อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เจ๊ โลครึ่ง 90 บาทพุ้นนะ
โลครึ่งก็พอกินพี่น้อง
แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้สด มันแกงแซ่บอยู่ มันอ่อนเนาะ
แม่นอยู่ สำหรับคนมีเงินก็ต้องซื้อกินจ้า
หน่อไม้ของนางก็มี ก็ปลูกไว้คือกัน แต่มันบ่ออก เพราะว่า
ออกก็บ่ทันคนพี่น้อง นางปลูกนะบ่ได้ปลูกว่าเพื่อขาย ปลูกเพื่อสะบ้านหลัก
อยู่บ้านนะ มันแตกแหนงอยู่ไหน มันออกประจำ แต่ว่าเขาเก็บ
คุณแม่ก็บ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะ บัดนางก็มักออกมาแต่นานะ คุณแม่ก็ไปวัดไปวา บัดกลับมาก็เหลือแต่ตอเลยจ้า
ซื้อกินแต่ยามนี้แหละ บ่เป็นหยังดอก ยามฝนเฮาก็บ่ได้ซื้อ ยามฝนเฮาก็มีกอหน่อไม้ของเฮาอยู่แล้วอะนะ
แม่น
ปลูก แต่เฮาปลูกบ่ได้หลาย แล้วปลูกบ่ได้หดน้ำ มันเลยบ่ค่อยได้ออกหลายปานนี้ ของเขาเจ้าน่ะปลูกหดน้ำอยู่ซุมื้อเนาะ มันเลยออกหลายอะนะ หน่อไม้ก็พอดีแกงพี่น้อง แหนง นี่ อันปอกแล้วมันอ่อนเบิด มีแต่แนวอ่อนๆเนี่ย
มันบ่แข็งจังอีกหน่อไม้
เอายานางเฮามีอยู่บ่ สิแกงหน่อไม้นะ
คันบ่มีก็ใส่ใบมันพี่น้อง
ใบมันหรือว่าใบมะพริก
เฮาเห็นนะฮั่น
พออยู่บ้านเฮานะบ่มียานาง นอกจากซื้อกิน ซื้อก็บ่ได้แพงดอก 1,000 กีบ แกงหน่อไม้ใส่หมากบวบ
เพื่ออันนั้นกระโปรงน้ำก็บ่ทัน ของแม่ลินดาหลาย
ข้างหลังก็สิมีการอิ่วผาย
มันบ่แม่นอิ่วเจ้
กวักผาย
เขาเอิ้นกวักผาย เพราะว่าสิต่ำหูกพี่น้อง
มันสิกินกับฟ้าวมาแก้ซอยเด้อหยุด เออ ฉันบ่ให้กินน้ำเด้
นางบ่ได้ให้กินฟรี ต้องทำงาน
น้ำแน่เนาะ โอ้ย เห็นบ่นี่กวักผายแต่ว่านี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันขาด บ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วเมื่อย
สิต่ำหูก หรือว่าทอมือ ทอผ้าทอมือนั่นเองเนาะ เพิ่นสิต่ำผ้าขาวไว้ตัดเสื้อดำ เสื้อย้อม หม้อย้อมคาม
เฮ็ดแพทตาโร่หน่อยเด้อยาย
โอ้ย ขันเอาโลด ขันเอาโลด ใส่ผายดำไป ผายขาว ขันเอาโลด
ใส่ผายแดงผายดำไป
แต่ว่าเอื้อยบ่าวหมีที่อยู่บ้านนั่นกะต่ำสิ้นหมี่ขายส่งออกนอก
ขายดอก
แต่ว่าสิมีพ่อค้าคนกลางอะนะมารับซื้อ แต่ว่าพอติดโควิดปุ๊บก็คือหยุดเลย มันส่งออกนอกบ่ได้
ขายให้กันเองบัดนี้เนี่ย
นุ่งกันเองบ่
ยายไปไล่เอาซื้อสิ้นมาแจกอยู่ คือบ่ใส่ บ่เห็นใส่ ยังบ่ได้หยิบบ่
ใส่ได้ ใส่จนมันสิเก่า
เอื่อยแล้วยังบ่ได้หยิบ
ใส่จนสิเก่าแล้วบ่
โอ้ย นุ่งได้เลย
ขอกับสะวอนเนาะ
หนาวแล้วก็แน่
อันนี้นะคือ เอื้อยเจแหล่ พี่สาวของเจแหล่ แม่ของอันบ่าวแป๊บนั่นเองเนาะ หลายคนก็สิเคยเห็นประจำนั่นแหละ
บ่ไปไสดอกนี่นะ อยู่นี่แหละ
ส่วนเด็กน้อยคู่แฝดกะไปเรียนหนังสือยังบ่ได้เลิก ก็สิบ่เห็น สิเห็นแต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เขาพักเรียน
หลายคนก็สิถามหาเด็กน้อย หลายคนก็สิถามหาฟอร่าจ้า นางยังอยู่จ้า แซดปืนไปมื้อเช้านางยังบ่ตายจ้า
นางไปรักษาโตพี่น้อง เจพอลล่าเกิดอุบัติเหตุหน้าแหกพื้นเนาะ
มื้อเช้านี่นางดีใจ นางก็เลยโทรไป อันแซดไปบอกว่า อีน้อย ถืกเลข ถืกจักบาท อีเท้ามึงถืกจักบาท 10 บาท โอ้ย มาซื้อหน่อยตายแท้
โอ้ ขอบ่มีผู้ถืก
นางบ่มีรถ นางเลยมาบ่ได้ นอกจากไปเอานางมา บ่มีรถขี่ บ่มีมอเตอร์ไซค์ บ้านนางก็อยู่ไกลพร้อม
ว่า 30 โลจ้ะ ไปแล้วก็ทางดีใครละบ่เนาะ ไปก็แหกโค้งไปนะ โอ้ย บ่ไหวแล้ว
อย่าแหกเลยเนาะ แทรกไปอยู่
สร้างกระแสไปนำ
ไปที่ฮอดอยู่ได้อยู่สองหม่องบ่แทรกทาง
อากาศหนาว ลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง เริ่มลมเริ่มหนาวมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ กำลังว่าสีฮ้อนๆ เมื่อคืนเอาพัดลม ว่าสิเอาพัดลมมาเปิด พออันเดิกๆ มาอัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เพราะว่าลมอื้ออื้อมาบุ่มบั่มบุ่มบั่มมา
ว่าสิเอาพัดลมมาเปิด เอ้ย บ่ได้เปิดหอดพัดลม มันมาก่อน
พอกำลังสีฮ้อนๆ เนี่ยผัดหนาวมาอีกแล้ว
แต่ว่าฝนสิตกเนาะ
เขาว่าฝนสิ
เอาเอลีมันคือถิ่มเปลือกมาลงกระซาม เอาข้อพายุสิเข้าอีกไหน วันที่เท่าไหร่บุ มันสิมาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกรอบนี่จักจั่นออกแท้ๆ พี่น้อง จักจั่น
จักจั่นกะปอม
พี่น้องเอ้ย จิหล่อน้อยก็ออกแล้ว
เออ มันเฮ็ดคุยแล้วไหนจิหล่อแม่
เออ เฮ็ดแล้ว มันก็ว่าคนกินเบิดก็ยังอยู่เนาะ เออ ซาก้นก้นแล้วคือสิบ่มีโตอันไข่
มันบ่ดับดอกของบ้านเฮา มันก็มีมาเรื่อยๆ
แต่คิดว่าเว้ย
เนาะ
แล้วมันไข่ตัว
ทั้งกินทั้งขาย
เนาะ
นั่นก็เบิ่งไข่มดแดงนะ กว่าหาหังบ่มีอะ บัดนั้นเขาขายอยู่กูมื้อไข่มดแดงน่ะ
จะเขาเอามาแต่ไสบ่
จะไข่เลยเด้อ
ไข่มดแดงก็ไข่ใหญ่เบิดแล้วซุมื้อนี้
ฝนบ่ตกเนาะ
โอ้ย เอาไม่แต่อันกระบอกเอามาแล้วก็เมื่อทางมันก็บ่ไข่
มันขากินใหญ่นะ ใหญ่นะ
ของตลาดนี่
นำเสนอแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้
จักแล้ว
ให้ช่างกิน รอลุ้นนำกันว่าสิมีอีหยังแน่
จังได้แล้วของก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
ทุบหน่อไม้เตรียมแกง มันแหนงมันน่ะนะ มันบ่แม่นหน่อมันกะพอดีทุบๆ
ทุบแล้วหักโพะอันนี้
หักโพะหยำพรวบพรวบเนาะยายนะ
เพราะว่าทุบนี่มันสิแซ่บกว่าอันเฮาสับเอา มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
ไปแม่ยายเมื่อติบข้าวมาเตรียมไว้
ทั้งน้ำทั้งตอนก็พอดีละเต็มหม้อ ทั้งหมากบวบทั้งอีหยัง
แม่น
พอดีแซ่บ
มีอยู่บ่พริกเด็ด
แหนงมันอ่อน
แหนงมันอ่อนจ้า
บ่มีเอื้อยจะเก็บมา
หมากบวบมีแล้ว
หมากพริกสด สดๆ ร้อน
ๆ หมากบวบล้างห้องน้ำนางก็ยังเป็นอยู่นะจ๊ะ
มันซุ่มมันก็เลยออกประจำ
เบิดสูตรนี่ละกันในสวนของนาง นางก็ปลูกจ้ะ กำลังออกดอกอีกจ้า กินต่อไปฮอดมื้อตาย
เอา
เอื้อยก็ปลูกไว้นะ กำลังจะกินอยู่หั่นอีกแหละ
เอาไปเอาแล้วใส่ไปปลูก
อีกทีพี่น้อง ก็สิเตรียมแกงแล้ว
จ้า
ข้าวเบือก็ตำเรียบร้อย
ข้าวเบือบ่แม่นข้าวยานาง ยานางเด้อจ้า
เอาใส่หยังวะเจ๊
ใบมัน ใบมะพริก
บ่แม่นใบโออิชิติ
ขาดไม่ได้อยู่แล้วจ้า
แกงหน่อไม้มื้อนี้ ใส่น้ำบ่หลาย
ตอนเที่ยง
บ่แม่นน้ำน้อยโพดติเจ๊ ใส่น้ำอีกว่า แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้อง
มาเด้อจ้า มากินซุปนำกันพี่น้อง
แซ่บๆ บ่พื้นแกงหน่อไม้ก็บ่ได้กินมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ
สูตรอมราจ้า ไม่ต้องฉีดฟอร์มาลีนแน่นอน หมากบวบกันในสวนนี่แหละจ้า
โอ้ หมากบวบก็เก็บเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีแค่เมนูแกงหน่อไม้อย่างเดียว นางสิผัดหมากถั่ว เพราะหมากถั่วนางน่ะหลาย นางสิผัดใส่หมูสามชั้น
ผักหญ้าก็พยายามทำให้มันมีประโยชน์
เห็นหมากถั่วแล้วคิดเห็นอันผัดพริกแกงยากอยาก ผัดพริกแกงใส่หมู
แกงหน่อไม้สูตรอมรากากีขาดไม่ได้นะเจ้าค่ะ ใบอะไรเอ่ย โอ้ย
สิว่าอันกินแล้วบ่สิละงอมกันทั้งบ้านนี่เจ้ ใส่ผักกะแยงแห้งพร้อม หมากบวบ
เขาก็ตายก็เอาไปเผารอบซองมันสิบอก
น้ำปลาร้าลงไป ปลาร้าก็จากไหเจ้าของพี่น้อง มีอยู่สามสี่ไหตั้งๆ สิกองกันนำ มื้อนี้เด็กน้อยมากินข้าวเที่ยงนำ เขาเมือเอามากินเนาะ เพราะว่ากับเมือนี่ก็บ่ได้มีหยังกิน เมือ ซิมอนคอนไซ แล้วก็น้องทำ แล้วก็มีหลานมาเพิ่มอีกสองสามคน บ่จักมาแต่ไส
จ้า
ห้อยก้นกันมา
โหกันออกมา ที่จริงนางไม่ได้รักเด็กเลยนะ วุ่นวาย
อยู่แบบเงียบๆ คนเดียวสบายสุด เวลาเด็กน้อยไปเรียนหนังสือก็สิเงียบพี่น้อง อยู่แต่สองสามคนงอมแงมงอมแงมเนี่ย พอเด็กน้อยมาแค่นั้นละวุ่นวันวุ่นวันจักแม่นอีหยัง ก็ไปรับมากินข้าวเที่ยงนำมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิเมือส่งเนาะ
นี่ก็ใส่เลย กดแล้วก็ออก
ใส่หมากบวบลงไปพร้อม
ไปเจ้าค่ะ
บวบ
ขาดบ่ได้ก็ตามลงไปโลด
อ้าว แม่นหยังเจ๊ แกงหน่อไม้แล้วนางก็สิผัดหมูต่อพี่น้อง ผัดหมูใส่
แม่น
หมากถั่วฝักยาว คิดฮอดผัดพริกแกง
จ้า มันเข้ากันบ่เลยพี่น้อง อาหารไทยกับอาหารอีสานบ่ตีกันบ่จ้า
เอาเจ๊ เจ๊หุงข้าวบ่
แม่น
คือบ่ผัดผักบุ้งน่ะแซ่บกว่า ผักบุ้งก็งาม กินบ่ทันพี่น้อง มันเริ่มสิแก่แล้ว
ผัดดูแล้ว ผัดดูแล้วก็
คะน้าก็จนว่าแก่กินบ่ทัน
ออกดอกไปแล้วจ้ะ
ออกดอกไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ผักบุ้ง สลัดก็แก่ รอพี่น้องแป๊บหนึ่ง แทนแทนแทน
เสร็จแล้วจ้า โอ้ย โอ้ย ซีมกัน
เปิดออกมาปุ๊บนี่ ได้กลิ่นหอมมันหมากบวบอ่อน หมากบวบน้อยไหม
ปิดไปก่อน
เอา นางสิผัดผักต่อพี่น้อง
จ้า
ว้าว แกงหน่อไม้ กินกับข้าวเหนียวตอนเที่ยงพี่น้อง แซ่บแน่นอน แกงใส่หมากบวบน้อย
จ้า มึงแน่นี่
ส่วนใหญ่บ้านเฮาผัด แกงหน่อไม้มักนิยมกินกับข้าวเจ้าเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่หมากบวบน้อย ใส่โออิชิพร้อมนะจ๊ะ
หอม
เห็นบ่ใบโออิชินี่ หลายโพดหลายโพดนี่ กินไปกับบัดหมอยไปเลยจ้ะ
มาสร้างว่าเด้อเจ๊ อันนี้คือผักกะแยงแห้งเนาะ แซ่บแน่นอน หลายคนกินมื้อนี้ ทั้งเด็กๆ นางก็สิเตรียมผัดหมูต่อ เอาแม่นหยังเลยเจ๊
ลืมสูตรเจ้าค่ะ
สำหรับอาหารตอนเที่ยงก็สิมีแกงหน่อไม้กับผัด
ผัดถั่ว แกงจ้า
มันบ่แม่น
แกงถั่ว ก็สิตีกัน
สังเกตเบิ่งหมู คนบักหลายๆ หมูยิบเดียว
ไปเก็บใบโหระพามาได้หากำหนึ่งในแต่หัว ใส่ผักหลายๆ จ้า ใส่หมูสี่ห้าชิ้นก็พอ
เน้นผัก เพราะว่าผักเขาหลายนะพี่น้อง หมากถั่วเป็นหลายกินบ่ทันมันสิเฒ่า มื้อนี้ก็เลยเอามาผัดให้เด็กน้อยกิน ผัดแซ่บๆ เลยเจ๊
แซ่บแน่นอนจ้ะ
ใส่รสดี
บ่แม่นรสดีนะคะ คนอร์
รสหยังเนาะ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยก็เป็นกระปุก โอ้ย พอแล้วเจ๊ เอา
มันสูตรได้กันแน่วันนี้
เขาใส่พริกเผานำติเจ้
อยากใส่
เอา นางสิพายใส่อันพริกเผานำ ใส่อันเป็นสีสันว่ะ
สูตรอำมรากากีอย่าลืมนะเจ้าค่ะ มั่ว
ตามด้วยถั่วพี่น้องบัดนี้ เน้นถั่วบ่ได้เน้นหมู เพราะถั่วนางหลาย น้ำตาล
แซ่บแท้แน่นอนจ้ะ
ซีอิ๊วขาว อันที่เฮ็ดนี่บ่แม่นสูตรมาตรฐานแม่นบ่เจ้ สูตรของนางเอง
สูตรนางเองจ้ะ
โอ้ย ซื้อมาแล้วนี่นะนี่ เออ มาแต่ปากช่องคือกันนะกะ
ขายอีหยังเดี๋ยวนี้
จากที่ขายกะปิ ที่แม่นมาห่วงลงได้
เป็นตากินบ่จ้า
อันนี้คือผัดผักเด้อพี่น้อง บ่แม่นผัดหมู มันก็สิเห็นแต่ผัก
ผู้บ่าวบอกว่า อำมาราผักเท่าหลาย หมากถั่วเท่าหลาย ผู้บ่าวโนวาเพิ่นว่าผัดใส่หมูใส่หยังก็แซ่บ
แต่เด็กน้อยบ้านเฮาหั้นบ่ได้เน้นผักเด้ เน้นหมู เน้นเนื้อ
มื้อหน้าสิผัดแตงจ้า ใส่ไข่ให้ช่างกิน
บ้านเฮาแฮ่งไปกันใหญ่ บ่เคยกินดอกเนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯก็เคยผัดกินบ่อยอยู่ ผัดแตงกวาใส่หมากไข่
แล้วก็ใส่อันใบผัก แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายนิดหน่อย โอ้ย แซ่บเด้อ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เสร็จแล้วจ้า
ผัดสูตรอำมาลากากีพี่น้อง
แซ่บจ้า แซ่บ
ผัดถั่วฝักยาวแบบว่าบ่ให้มันสุกคักนะ มันสิกรอบๆเนาะ ผัดใส่น้ำมันหอย เอาจ่งให้ยังเจ้ในหม้อนะ
จ้ะ บ่แซ่บก็กินนะจ้า ผัดให้แล้วเด้อ ช่างเด้อ
พาข้าวสองพา พอให้ช่างพาหนึ่ง แล้วก็เฮือนเจ้าของ ช่างก็มีแค่สี่คน ในเฮือนละเป็น 10 ตักแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้ใส่โออิชิ แซ่บ สูตรอำมารานะจ๊ะ โอ้ย หอมเด้ หอมโพด หอมโพด
มันหอมหมากบวบมันนะ ใส่แกงใส่ ตักเต็มถ้วย
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับข้าววันนี้ ที่ทางนี้เงือบงับเงือบงับ บ่ทันได้เข้าพร้อมกัน อย่าพาวกิน โว้ย
หิวแฮงพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็ว่าแต่วางพาข้าวใส่แล้วพี่น้อง
บายพี่น้อง
อันนี้บ่แม่น
กันนะพี่น้อง
เจ๊ อันนี้บ่แม่นสถานสงเคราะห์อันเลี้ยงเด็กติ คือมีแต่เด็กน้อยเต็มเฮือน
เลี้ยงเด็กสิ
จะโขมาจะใส่
มีแต่ลูกแต่หลานเจ้าของพี่น้อง อันนี้ก็ลูกหลานเจ้าของ หัดแต่เก่าก็บ่เคยมากินข้าวอยู่นี่มื้อนี้เพราะว่า
หิว
เออ
เมือบ่ฮอดเฮือนสงสัย
มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้
ก็เลยมาแวะ
กินข้าวจนว่าลืมฮอดกล้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เอา
มีแต่ลูกแต่หลาน
อันมานี่พากันถือข้าวมาพร้อมอยู่เหรอ
บ่ได้ถือแล้วเนาะ กินโลด อย่าตากนะติบักนั่นน่ะนะ เจ้าบอดสิหัวนั่นน่ะ
มีทั้งอาหารลาวอาหารไทยพี่น้อง มีแกงหน่อไม้ปะทะผัดหมูแล้วก็หมกเขียด
เอาเรื่องมึงนะ
มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลือกกินตามสบายพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้แซ่บ
ๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ปูน อันนี้เฉพาะอันในครอบครัวเจ้าของนะนี่ เฉพาะสร้างอะมีแค่สี่คน สิไปกินแยกต่างหาก
บ่ลูก
แซ่บบ่ซิมอนก่อนใส่ ฮะ มาอยู่เฮือนเจ้าของแล้วกินหยัง
แซ่บค่ะ ก็ดังๆ
บ่ แน่ กินต้มไข่บ่อยู่เฮือนเจ้าของนะ
จ้ำปลาแดกคือบ่ว่า
แม่ก็บ่ได้อยู่ เข้าในเมืองแต่เช้า
มื้อเช้านี่บ่ได้กินพี่น้อง บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กิน
แม่บ่ได้หาข้าวให้กิน พี่น้องบ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว
เอามาเลี้ยงเอารถเจ้ ฮะ
ตาย ถูกตายบ่เจ๊มาเลี้ยง
สิเว้าแล้วก็เว้า ยังมื้อเช้าน่ะก็บ่ได้กินข้าว พ่อกับแม่น่ะคาเฮ็ดกัน
เอา แม่นบ่สู มากินอยู่นี่ ยามนาต้องมาเฮ็ดอยู่นี่เด้ โลกาดำนาบ่แม่นว่าพอฮอดยามนาบัดแล่นไปนาเจ้าของ มากินมันมากินอยู่นี่
สลัด
เว้าหยอกก็ซื่อพี่น้อง เขาเอามาล่าหลายอยู่ดอก
นี่แหละจ้า
เอา <laughs> อุตส่าห์บอกว่าเว้าหยอก
กินหากบหาเขียดหาเห็ด โอ้ย เขาบ่ได้มาแว่เด้อจ้า แล่นเมือเฮือนเขาพุ่น
เวลาเขาหาเห็ดได้นี่ไว้ เขาบ่ได้เอามาใกล้พี่น้อง เขาก็ห่อมาเฮือนเขาพุ่น คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง อยู่กับหลานๆเด็กน้อย อยู่เถียงไฮ่เถียงนา อากาศก็หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปแล้ว